อ่ะข้อนี้เป็นเรื่องไอ้นี่ละชีวโมเลกุลแล้วนะครับ การฟอกสีของพวกไขมันไม่อิ่มตัว นี่เขาบอกว่ามีไขมันน้ำมันเนี่ยร้อยกรัม แต่มีน้ำมันพวกนี้อยู่สามตัวนี้รวมกันได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีพวกนี้รวมกันแล้วอ่ะ มีน้ำมันอยู่แค่ อ๋อไม่ใช่มีน้ำมัน มีกรดไขมัน มันเทียบง่ายเนาะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหก กรัมนั่นเองนะครับ ทีนี้เขาบอกอัตราส่วนที่มันผสมกันอยู่เนี่ย A B C เป็น หนึ่งต่อสองต่อสอง เราก็สมมติขึ้นมาง่ายๆนะครับ สมมติว่ามีอันนี้ หนึ่ง โม อันนี้มี สอง โม เราจะได้น้ำหนักถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น สอง ห้า สี่ ห้าร้อยหกสิบ นี้กลายเป็น ห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แล้วลองจับบวกกันสิครับ จับบวกกันมันจะได้พันกว่าๆเนาะ พันสองร้อย พัน พันสามร้อย สักอย่างอะไรนะ ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ย ครูเดาได้เลยต้องเป็น พันสามร้อย อืม เจ็ดสิบแปด ชัวร์ เช็คเลขท้าย อ่ะ มันจะได้เป็นลงตัวกับอันนี้ไงครับ คนออกข้อสอบเขาต้องคิดเลขมาให้ลงตัวอยู่แล้วนะ พูดง่ายๆคือ อันนี้รวมเป็นกี่โมครับ อันนี้ หนึ่ง โม สอง โม สอง โม เป็น ห้า โม อันนี้เท่ากับ ห้า โม นะครับ ถ้ามีแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหก อ่ะ กี่โมครับ คิดในใจออกมาเทียบมาแล้วเนี่ย มันน้อยกว่ากันกี่เท่าครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คิดเป็น ห้า โม ถ้าแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหก เนี่ย จะเป็นกี่โมครับอันนี้ คิดเป็น คิดเทียบสัดส่วนเป็นนะ ลงมากี่เท่าครับเนี่ย เหมือนกับหาร ห้า เนาะ ถ้าอันนี้หาร ห้า เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหก ถ้าหาร ห้าสิบ ก็เหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหก หาร ห้าสิบ ครับ ก็จะกลายเป็นกี่โมครับ เอาวันนี้ ห้าสิบ มาหาร คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมนั่นเอง หาร ห้าสิบ เนาะ หาร ห้า โอ้ ไม่สิ หาร ห้าสิบ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง โม อืม ถ้าตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมเนี่ย ก็ต้องประกอบด้วย A B C อย่างละเท่าไหร่ครับ ก็จะมี A ศูนย์จุดศูนย์สอง B ศูนย์จุดศูนย์สี่ C ศูนย์จุดศูนย์สี่ เพื่อให้รวมกันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ไงครับ แต่ที่สังเกตนะ จุดตำแหน่งที่เกิดกับไอโอดีนเนี่ย ฟอกสีนะ เพราะนี่เป็นการฟอกสี จะต้องเกิดที่พันธะคู่ อันนี้ ซี สิบห้า เอช ยี่สิบเก้า ซี โอ เอช ไอ้ตรง ซี สิบห้า เอช ยี่สิบเก้า เนี่ย มันมีพันธะคู่หนึ่งแห่งนะ เพราะอิ่มตัวต้องเป็น ซี สิบห้า เอช สามสิบเอ็ด อันนี้พันธะคู่หนึ่งแห่ง อันนี้ ซี สิบเจ็ด เต็มที่ H ต้อง สามสิบห้า ถูกไหม อันนี้ก็ต้องมีพันธะคู่สองแห่ง อันนี้แห่งเดียวนะ ซี สิบเจ็ด เอช สามสิบสาม เราจะไม่คิดโมของสาร A B C แต่เราจะคิดโมของพันธะคู่ครับ อันนี้หนึ่งแห่งก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง อันนี้คิดของพันธะคู่นะ อันนี้สองแห่งก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด อันนี้แห่งเดียวก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สรุปแล้วพันธะคู่มีทั้งหมดกี่โมครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โมของพันธะคู่ ถ้าติดตรงนี้ไว้นะ มีพันธะคู่อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โมลนะข้อนี้ พันธะคู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โมลก็ต้องทำปฏิกิริยากับไอโอดีนเท่าไหร่ด้วยครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โมลเช่นกัน ไอโอดีนหนักตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สองตัวก็ สองร้อยห้าสิบสี่ คูณเข้ามาครับ ครูก็ไม่คูณอีกอยู่ดี ครูก็กะเอา เอาหนึ่งกว่าๆไปคูณ สองร้อยห้าสิบสี่ ก็ต้องได้ประมาณ สาม กว่าๆเนอะ ไม่น่าจะใช่ข้อสามแล้วต้องตอบข้อสี่ เร็วไหมครับแบบนี้ อย่ามัวแต่คิดเลขนะ เสียเวลา เราประมาณอะไรได้ก็ประมาณไป ประหยัดเวลา เอาเวลาไปทำข้อยากๆดีกว่า